หมวยมาแล้วค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีธนูนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็วันนี้อัดคลิปวันแรกของการกินเจนะคะ เทศกาลกินเจ หมวยก็กินเจทุกทุกปีอยู่แล้วจำนวนเหมือนแบบว่านานมากแล้วนะคะ ที่หมวยกินก็สิบกว่าปีได้นะคะ หมวยกินสิบวันค่ะ ปีละสิบวันเนาะ เดี๋ยวหมวยจะเลือกไพ่เด็กนี้ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ใครที่ทานเจมาคอมเมนต์หมวยกันได้นะคะ ใครทานกี่วันเอ่ยทานอะไรบ้างนะ มาหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อของการงาน การงานชาวราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เริ่มค่ะเจ็ดถ้วยค่ะ The Sun Justice นะคะ The Magician ค่ะ หกเหรียญนะคะ หกถ้วยค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ เอ่อ มีการวางแผนนะคะ ที่จะทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนแบบโปรเจกต์ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ สมเหตุสมผลและที่คุณธนูคิดว่าถูกต้องแล้วนะคะ ด้วยการที่เหมือนแบบเจรจาโต้ตอบวาที แล้วก็ด้วยไหวพริบปฏิภาณของชาวธนูเองก็ดีนะคะ งานนี้นะคะจะมีคนที่อายุน้อยกว่ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีงานเก่าๆที่ปัดฝุ่นแล้วก็มาทำใหม่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นมา มันมีเหมือนแบบว่าไฟในการทำงาน แล้วก็มีความสุขมากขึ้น เหมือนแบบว่าเริ่มต้นใหม่ที่จะทำอีกครั้งหนึ่ง หรืออ่านที่เหมือนแบบปัดฝุ่นแล้วกลับขึ้นมาทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูหัวข้อของการเงินนะคะ การเงิน จะปังไหมในเดือนตุลาคมนี้นะคะ The Empress ค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ สามไม้เท้าค่ะ The Hangman หกดาบค่ะ ใต้สำรับเป็น เจ็ดเหรียญค่ะ อ่า คุณพร้อมมีความเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในเรื่องคุณสมบัติในการหาเงินนะคะ แล้วก็ยืนหนึ่งในเรื่องของการหารายได้มาหลายๆช่องทางค่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณรู้สึกสับสนในการที่วางแผนรอคอยจังหวะและโอกาสข้างหน้าอยู่นะคะ ตอนนี้รู้รู้สึกสับสนมาก แล้วก็ รายได้ที่คุณหว่านเพาะเมล็ดนะคะ เหมือนแบบลงทุนไปหลายๆช่องทางที่รอเก็บเกี่ยวอยู่เนี่ยค่ะ มันเหมือนแบบ แฮงแมนอะบางทีก็จมไปด้วยนะคะ บางทีก็เหมือนแบบไม่กระเตื้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบว่าใครที่ invest อยู่ก็เหมือนแบบยังถอนไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เหมือนแบบ มุ่งที่จะ ไปข้างหน้าถึงแม้ว่าข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรยังไง บางคนบางท่านนะคะ อาจจะเหมือนแบบ invest มาล้มในบางตัวด้วยก็ได้นะคะ อืม ก็การวางแผนของคุณน่ะดีนะคะ เพราะว่าไพ่เปิดตัวมาในตัวตนของคุณเป็น The Empress เนี่ย ก็คือเป็นคนที่มีความสามารถมาก มีความรอบรู้มากนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าคุณเก่งแล้วก็ฉลาดในในตัวของตัวคุณเองอยู่แล้ว รู้จักวางแผนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหัวข้อสุดท้ายหัวข้อของความรักเนี่ย หัวข้อของความรักเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตกมาแล้วขอเลือกนะ The Hangman ค่ะ นะคะ ใบแรกเป็น The Hangman นะคะ ใบที่สองเป็นสี่ถ้วย ใบที่สามเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วใบที่สี่เป็นสองถ้วยค่ะ แล้วใบที่ห้าเป็นห้าไม้เท้านะคะ ในเรื่องของความรักนะ และใต้สำรับนะคะ เป็นห้าถ้วยอีกเช่นกันค่ะ ก็ อืม มีความน้อยเนื้อต่ำใจ มีการไม่พูดจากันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณน่ะยังเลือกที่จะกอดเก็บความรักตรงนี้อยู่ ยังเลือกคนคนนี้อยู่ ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังพร้อมที่จะให้และปกป้องนะคะ ความรักครั้งนี้ คุณไม่ต้องกลัวนะคะว่าคุณทั้งคู่อ่ะเป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ ยืนยันด้วยมาไพ่สองถ้วยนะคะ และ คุณรู้สึกกำลังสับสน เพราะว่า บางคนอาจจะเหมือนแบบฉันสูญเสียความรักครั้งนี้ไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวที่ผ่านมาโมยเห็นว่าอาจจะมีเรื่องที่ต้องห่างกัน มีเรื่องที่ต้องยุ่งกัน เหมือนแบบเวลาไม่ตรงกันด้วย สอง อาจจะมี third party ในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในเรื่องของเอ่อ ที่เหมือนแบบ ต่างฝ่ายต่างมีเวลาไม่ match กันได้ด้วยนะคะ ก็เหมือนจะทำให้ห่างกันไปสักพักนะคะ แต่ด้วยความรักของคุณทั้งคู่ยังคงอยู่ ตอนนี้คุณธนูก็รู้สึกสับสนนะคะว่าความรักเนี่ยครั้งนี้นะคะได้สูญเสียกันไปแล้วหรือยังอะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า Romance Angel เนี่ยจะขยายความรักให้กับชาวธนูว่าอย่างไรบ้างนะคะ โผล่มาหน้าตาสดใสไหม หรือว่าเป็นเด็กง่วงนอนหรือเปล่านะคะ ดู Very soon ค่ะ Honeymoon Healing Family Issue นะคะ อาสามีหัวข้อ issue นะ This could be the one Finance and Career นะคะ Attraction ค่ะ เร็วๆนี้ คุณทั้งคู่มีการวางแผนจะไปเที่ยวด้วยกันแหละนะ แล้วก็เติมหวานนะคะ ในเรื่องหัวข้อที่เป็น top สิบกันอย่างเงี้ยนะคะ ให้ครอบครัวคุณน่ะ healing คุณได้นะคะ ให้คำปรึกษาได้นะคะ แล้วก็คุณธนูได้เลือกคนคนนี้แล้วแหละ แล้วก็ที่สำคัญนะ คนนี้จะเป็นคนที่คุณน่ะวางแผนให้เขา มี มีอยู่ในชีวิต แล้วก็มีอยู่ในอนาคตนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่อ่ะเหมือนแบบช่วยกันทำมาหากินบางคู่บางท่านนะคะ อาจจะช่วยกันเหมือนแบบว่าลงทุนร่วมกันได้ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดต่อกันนะคะ อาจจะเป็นคุณธนูหรือว่า แฟนของคุณธนูได้ด้วยอีกเช่นกันนะคะ มี ซี เอฟ เพียวต่อกันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า คำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะให้คำตอบในเรื่องความรักของชาวธนูว่าอย่างไรบ้างนะ Success ค่ะ Romance Don't Stop นะคะ There is something better ค่ะ Take action within the next few months นะคะอ๋อขอโทษนะคะ few weeks นะคะจำนวนสัปดาห์ ตอนนี้ทุกอย่างความรักของคุณน่ะ success ละลงตัวทุกอย่างนะคะ มันจะกลายเป็น feeling romantic นะคะ อาจจะเป็นการต้อนรับปลายฝนต้นหนาวนี้ก็ได้นะคะ Don't stop อย่าหยุดยั้งนะคะ อย่าหยุดนะคะ ความรักครั้งนี้ เพราะว่าที่เปิดมาไพ่ยิปซีนะคะไพ่เมเจอร์เนี่ยเขาบอกว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กันนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างมากมายนะคะ เดี๋ยวจะได้มาตอบโจทย์กันนะคะ คุณสามารถ take action ความรักครั้งนี้ได้เลยนะคะ เรื่องจะบรรลุผลภายในจำนวนสัปดาห์นะคะ within the next few weeks นะคะอืมอ่าในเดือนตุลานี้ชาวราศีธนูปังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็การงานมากๆด้วยนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าชาวราศีอะไรมาดูกันนะคะ ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีธนูบ้างนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าแม่นยำจริงๆก็ดูควบคู่นะคะเน้นเป็นลัคนามากกว่านะ ลัคนาดูจากอะไร ดูจากวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็มาวัดตารางดูนะคะว่าเราเกิดในเวลาช่วงไหนนะคะอืม Libra ค่ะ ราศีตุล Virgo ค่ะ ราศีกันย์ Pisces นะคะ ราศีมีนนะคะ มีทั้งธาตุลม ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุดิน ก็ขอจบชาวราศีธนูแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมวยดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ ดูแบบ general reading นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีธนูบางท่านนะคะ แต่ถ้าตรงสามารถนำไปเป็น guideline ได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ขอจบชาวราศีธนูแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ที่สำคัญถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ แล้วก็เอ่อ YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดไลค์กด Subscribe มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต้ทาลอต by มวยมวยมาแล้วนะคะ แล้วก็ TikTok TikTok ไม่ได้อัพมานานมากแล้วนะคะ แต่ยอดวิวก็ยังเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะคะ แล้วก็ยอดคอมเมนต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวหมวยจะไลฟ์สดในช่อง TikTok นะคะ หมวยจะโพสต์บอกเป็นข้อความนะคะ ล่วงหน้า สอง วันนะคะว่าจะไลฟ์สดในวันและเวลาไหนนะคะ ห้าถึงสิบ ท่านแรกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันนั้นที่หมวยไลฟ์นะคะ มีเวลามากพอหรือเปล่า ถ้าน้อยมีเวลาน้อยก็อาจจะ ห้า ท่านนะคะ แต่ถ้ามากพอนะคะ เป็นชั่วโมงเนี่ยก็อาจจะ สิบ ท่านได้นะคะ ห้าถึงสิบ ท่านแรกเนี่ยนะคะหมวยจะให้ตั้งได้นะคะมาถามได้เลยนะคะฟรีหนึ่งคำถามท่านละหนึ่งคำถามนะคะก็รอนะคะรอนะคะบางท่านบอก <laughs> เอฟ ซี หมวยบอกว่ารอเป็นเดือนแล้วนะคะก็ช่วงนี้นะคะหมวยมีการเริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับงานนะคะหมวยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องสิ่งใหม่ๆก่อนนะคะแต่หมวยก็ไม่ลืมนะคะไม่ลืมที่จะอัดคลิปลงนะคะอาจจะห่างไปบ้างไปอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะนานหน่อยนะคะก็มันมีเรื่องที่ต้องโฟกัสที่มันสำคัญกว่านะคะแต่ ช่อง YouTube กับ TikTok ก็สำคัญเช่นกันสำหรับหมวยนะคะเป็นสิ่งที่รักนะคะหลังจากที่ทำงานรูทีนมาแล้วก็ขออนุญาตด้วยที่ไม่ได้อัดลงหลายๆวันนะคะก็มาติดตามด้วยนะคะ TikTok นะคะสุดท้ายนี้ชาวราศีธนูจะปังในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ความรักนะคะก็ยินดีด้วยและเอาใจช่วยด้วยนะคะขอให้โชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะ